Community isolation ก็คือรูปแบบของการที่ใช้ชุมชนเข้ามาช่วยดูแลผู้ป่วยผู้ติดเชื้อโควิด -19 ที่อาการไม่มาก มันบริบทก็คือชุมชนต้องเป็นเจ้าของเรื่อง ชุมชนต้องให้ความเห็นชอบ ประเด็นที่ 2 ก็คือตัวผู้ติดเชื้อหรือผู้ป่วยนะครับ ต้องเป็นผู้ที่มีอาการไม่มาก ไม่ต้องการการใช้ออกซิเจน โดยหลักคือเราจะให้ผู้ป่วยแยกกักตัวที่บ้านก่อนถ้าทำได้ แต่ถ้าไม่ได้ เช่นสถานที่ไม่เอื้ออำนวยที่บ้าน เราก็จะใช้วิธีการแยกกักตัวที่ชุมชน ซึ่งตรงนี้จะเป็นการผ่อนหนักให้เป็นเบาได้เยอะ เพราะว่าการแยกกักตัวที่ชุมชน เราสามารถที่จะรับคนไข้ที่รับประมาณ 200-500 คน ถ้าทำได้ทุกเขตของกรุงเทพมหานครเนี่ยเราอาจจะมีการทำ Community isolation ที่รับผู้ป่วยได้หลายหมื่นคน ซึ่งจะเป็นการแยกตัวผู้ติดเชื้อออกมาจากชุมชน การแพร่กระจายเชื้อก็จะน้อยลงครับ
เราจัดให้มีอาสาสมัครจากชุมชนนะมาช่วยกัน โดยมีการจัดเวรเป็นรอบๆ แต่ก่อนที่จิตอาสาจะมาทำงานเราจะมีผู้เชี่ยวชาญมาแนะนำเรื่องของการระมัดระวังการติดเชื้อจะทำอย่างไร การบันทึกอาการสังเกตอาการของคนไข้นะจะทำอย่างไร ขณะเดียวกันเนี่ยทางทีมพยาบาลและแพทย์เนี่ยก็จะมาดูข้อมูลแล้วก็ให้คำปรึกษากับทางจิตอาสา คนไข้ที่สบายดีไม่มีอาการก็จะดูแลกันไปเรื่อยๆ จนครบ 14 วัน แล้วก็กลับไปอยู่ชุมชนและที่บ้านของเขา ส่วนคนไข้ที่มีอาการเปลี่ยนแปลงในการที่แย่ลงที่เรียกว่าเริ่มเป็นสีเหลืองนะครับ อันนี้ก็จะมีการให้ยารักษา ถ้าอาการเกิดแย่ลงอีกนะครับ เราก็จะมีระบบของการส่งต่อเข้าไปที่โรงพยาบาล ชุมชนที่โรงพยาบาลดูแลอยู่เนี่ยก็จะมีความร่วมมือความสัมพันธ์ ความผูกพันกันระหว่างทีมแพทย์พยาบาลกับชุมชนอยู่แล้วงั้นการทำงานร่วมกันเนี่ยจึงเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้การดูแลในชุมชนเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับ
ตอนนี้เป็นเวลาที่ทุกคนต้องช่วยกัน ท่านช่วยได้ครับ ชุมชนช่วยได้ ท่านสามารถแยกผู้ป่วยผู้ติดเชื้อออกจากชุมชนได้ การแพร่ระบาดในชุมชนท่านจะลดลงทันที บุคลากรสาธารณสุขก็จะมีอัตรากำลังหรือมีเตียงที่จะไปดูแลเพิ่มเติมขึ้นได้ ถ้าผู้ติดเชื้อรายวันลดลง ซึ่งตรงนี้ทุกคนช่วยกันได้ครับ ฝากให้พี่น้องและบุคลากรช่วยกันสู้ครับ ขอบคุณครับ